สวัสดีครับ วันนี้เบสจะมารีวิวรถ Street Bob ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ ตอนนี้เบสก็อยู่กับ Street Bob ปี สองพันยี่สิบห้า สีเทานะครับ โลโก้ของปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นโลโก้คำว่า Harley-Davidson ครับ นี่ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์โครเมียมครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คิวบิกนะครับ หรือถ้าเป็นตีเป็น ซี ซี ก็ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซี ซี นะครับ กรองอากาศจะเป็นทรงกลมแบบคลาสสิกครับ นี่ ท่อไอเสียจะเป็นท่อ สองออกหนึ่ง นะครับ เดิมๆจากโรงงานก็ให้ สองออกหนึ่ง มาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็น rain smoke นะครับ เป็น rain smoke เลย ส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ จะส่องสว่างได้ดีมากๆในยามค่ำคืน จะเป็นไฟหน้าแบบเล็กนะครับ Street Bob จะให้ยางหุ้มโช้คเพื่อป้องกันพวกฝุ่นละอองที่จะเข้าเข้าไปในโช้คนะครับ ส่วนปี ยี่สิบห้า นี้นะครับ จะให้ล้อแบบใหม่มา จะเป็นล้อซี่ลวดแบบไม่มียางในนะครับ นี่เลยสำหรับพี่ๆที่ต้องการรถที่เป็นล้อซี่ลวด แต่ว่ากังวลเรื่องของยางในนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ กลัวยางตัวตะปูและรั่วนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็แก้ไขตัวนี้มาโดยการให้ล้อซี่ลวดแบบไม่มียางในมาเลยนะครับ ขับเดินทางไกลครั้งนี้ก็รู้สึกสบายใจได้ครับ แทงตัวหนอนวิ่งได้ยาวๆเลยนะครับ ส่วนตัวปุ่ม control เขาก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นปุ่ม Start Off ไฟฉุกเฉินนะครับ Traction Control มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ โหมดการขับขี่ก็จะมีมาให้ สาม โหมดนะครับ มีโหมด Road นะครับ Sport และก็ Rain นะครับ ส่วนหน้าปัดนี้ครับเขาจะมีบอกอันดับแรกครับ วัดลมยางหน้า ลมยางด้านหลัง น้ำมันในถังนะครับ วิ่งได้กี่กิโล นาฬิกา วัดรอบเครื่องยนต์ครับ แล้วก็จะเป็นตัวไมล์นะครับ วิ่งได้กี่กิโลนะครับ ถ้าลมยางออดก็จะมีโลโก้นี้แสดงขึ้นครับ นี่ สะดวกมากๆ ถังน้ำมันขนาด สิบสามจุดสอง ลิตรนะครับ ฝาเปิดถังน้ำมันก็หมุนออกได้เลย นี่ครับเราจะปิดตรงนี้ นะครับ โอเค ฝั่งทางซ้ายของปุ่ม control ก็จะมีปุ่ม trigger นะครับที่เอาไว้ ตรวจสอบดูเลขไมล์รอบเครื่องนะครับวัดลมยางอะไรเงี้ยแล้วก็ปี ยี่สิบห้า จะให้ cruise control มาด้วยนะครับ ตรงนี้เลยปุ่มนี้กด ได้เลยแล้วก็ ตัวนี้ก็จะบอกนะครับ สถานะเนาะ ถ้าไฟสูงให้ดันขึ้นครับ ถ้าเราจะกระพริบไฟเรากดนี้ได้เลย นะฮะ ส่วนทางด้านขวาก็จะมีระยะของการปรับของเบอร์เบรกตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เวลาเดินทางไกลเราก็มีตัวนี้ให้นะครับ นี่เป็นที่ชาร์จแบตแบบ Type C ละ เนี่ยทันสมัยขึ้นมามากๆนะครับ เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์เราเพื่อดู จี พี เอส ต่อมาครับ นี่ Primary จะเป็นสีเงินนะครับ พักเท้าก็จะเป็นพักเท้าแบบ Middle Control เหมือนเดิมนะครับ คนไม่สูงมากก็สามารถขับรถรุ่นนี้ได้แบบสบายๆเลย นะฮะ พักเท้าหลังก็ให้มาด้วยเหมือนกันครับ พักเท้าหลัง แล้วก็เบาะคนซ้อนก็มีมาให้ด้วยนะครับถ้าเดินทางคนเดียวนะครับก็ถอดเบาะตัวนี้ออกได้ นะครับ ตัวครอบสายพานก็เป็นสีดำมาให้ นะครับ มาดูไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายนะครับ เลนสโมกเหมือนกันนะครับเป็น แอล อี ดี มาเลย นะฮะ นี่ไฟสองป้ายก็อยู่นี่ครับ ล้อหลังก็เป็นล้อหลังแบบซี่ลวดไม่มียางในนะครับ ขนาดล้อก็อยู่ที่ สิบหก นิ้วด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า สิบเก้า นิ้วนะครับ เป็นไงบ้างครับโดยรวม ส่วนที่ชาร์จแบตก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้นะครับฝั่งขวามือ ถ้าพี่ๆต้องการข้อมูลเรื่องการชาร์จแบต นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ไว้ได้เลย นะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเบสจะมาพิมพ์ตอบนะครับ ส่วนที่เช็คน้ำมันระดับน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูโดยรวมมุมระยะกว้างบ้าง นี่ครับ Street Bob ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าออกแบบได้ตอบโจทย์และลงตัวมากๆเหมาะกับพี่ๆที่ต้องการรถนะครับใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ แล้วก็เดินทางไกลบ้าง นะครับมีคนซ้อนด้วยนะครับ แต่เบาะคนซ้อนอาจจะแข็งนิดนึงนะครับ ก็เสริมเรื่องของ พนักพิงหลังให้คนซ้อน นั่งพิงได้สบายขึ้นแล้วก็ ช่วงเปิดตัวออกเอ่อเปิดคันเร่งนะครับ คนซ้อน จะจะหงายหลังแล้วก็ซื้อที่พิงหลังเพื่อที่ support ของผู้โดยสารด้วยก็จะดีมากๆครับ กำลังเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซีซี นี้ในตัว Street Bob ซึ่งเป็นรถขนาดกลางนะครับแต่ว่าน้ำหนักเบามากถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน สามารถวิ่งกับ touring ได้แบบสบายๆเลย นะครับอาจจะพักบ่อยหน่อยเพราะว่า น้ำมันในถังเรามีน้อย นะครับแต่ถ้าในเมืองนี่คือคล่องตัวมากกำลังเครื่องดีมากนะครับถือว่าเป็นรถปี ยี่สิบห้า ที่น่าจับตามองอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวเชียว นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชม การรีวิว Street Bob ของเบสจะจดคลิป อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี สำหรับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ